ตอนนี้ค่ะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสหรัฐดูเหมือนว่าจะตื่นจากความเชื่อที่ว่าทรัมป์จะสามารถช่วยเศรษฐกิจได้เร็วกว่าที่คาดไว้ค่ะ โดยล่าสุดมีการสำรวจที่แสดงให้เห็นว่าความรู้สึกในเชิงบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งใหม่ของทรัมป์ตอนนี้ได้หายไปแล้วค่ะ และเกือบครึ่งหนึ่งของชาวอเมริกัน หรือประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เชื่อว่าเศรษฐกิจจะถดถอย ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้น คือนโยบายภาษีที่ทรัมป์ได้ผลักดันอย่างหนักนั้นไม่ได้รับความนิยมเลยค่ะ และการสำรวจก็ได้พบว่ามีผู้สนับสนุนเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของชาวอเมริกันเชื่อว่านโยบายนี้ทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น คนงานทำงานลำบากขึ้น และเศรษฐกิจได้ถดถอยลงค่ะ และหลังจากที่ทรัมป์ได้พูดถึงการเพิ่มภาษี เขาก็ได้หันไปกดดันประธานเฟดอย่างเจอโรมพาวเวลค่ะ ให้ลดดอกเบี้ยลงเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภาษี นั่นคือการบอกว่าฉันได้จุดไฟเอาไว้ เธอไปดับไฟให้หน่อยสิ แต่ตอนนี้ค่ะทางเฟดจะยอมแบกรับความผิดนี้ไหม ทั้งที่ยังไม่มีการเลือกตั้งเลย แต่ทรัมป์กลับโยนความผิดไปให้แล้ว นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำที่ออกนอกกรอบเกินไปหน่อยค่ะ